สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงเจ็ดนาที เซ็ตของเรานั้นก็ลบอยู่ หนึ่งจุดสองศูนย์ จุดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
อยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยจุดหนึ่งเก้า จุด ถ้าดูจากแนวโน้มก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะตอนนี้ของราคาของเซ็ตนะครับ แม้ว่าจะย่อตัวสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเราดูจากแนวโน้มนะครับ ทีนี้นะครับ ทางเพจของเราหรือ Channel Stock Bangkok นะครับ YouTube นะครับ ก็จะมานำเสนอนะครับ หุ้นขนาดต่ำบาทนะครับ หุ้นเล็กต่ำบาท ซึ่งเราเราชอบใจแล้วเราก็เก็บเข้าไว้ในพอร์ตของเรา เป็นพอร์ตที่ เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้าดูราคานะครับ ก็จะเห็นว่า เอ คิว เอ คิว เอ คิว นะครับ ก็ราคาลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ แต่ถ้าเราดูจากจังหวะของการขึ้นลงของ bid offer นะครับ ก็จะเห็นว่ามีฝั่ง bid นั้นอยู่ที่ มี volume อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ราคาก็ย่อมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดหกสาม บาทนะครับ หรือ ศูนย์จุดหกสาม สตางค์นะครับ ซึ่ง ราคาก็มีการขายมานะครับ แต่ว่าเรา ดูจาก offer จาก bid offer ก็จะเห็นว่าฝั่ง bid นั้นก็ตั้งไว้ตั้ง สามสิบเอ็ด ล้านนะครับ แล้วก็ฝั่ง volume ของ offer นั้นก็ ไปอยู่ที่ สิบสาม ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นราคาล่าสุดเขาน่าจะไปทางฝั่งที่อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ วันนี้ก็น่าจะปิดที่ ศูนย์จุดหกสี่ นะครับ ก็อยู่ที่ volume ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านนะครับ แต่ถ้าดูจากการขายล่าสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาขาย ไป สองแสนเก้าหมื่น volume นะครับ ก็ มีการขายออกเนื่องจากไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าดูจริงๆนะครับ ก็จะเห็นว่าการตั้ง bid กับ offer นั้นก็จะเห็นว่า มีฝั่งทาง offer นั้นหนาแน่นหน่อย ตั้งเสนอขายไว้ที่ สามสิบสี่ แต่ถ้าเราดูจากจังหวะจริงๆ ก็จะเห็นว่ามีการความต้องการของฝั่ง bid นั้นไม่น้อยทีเดียว อย่างมาก เต็มที่ก็ สามสิบ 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 กว่าล้านนะครับ แต่ถ้ามาดูทางฝั่ง offer ก็จะเห็นว่ามีการบางเบาในบางจุดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ายังคง รอให้จังหวะของตัว AQUA เนี่ยค่อยๆขยับมาทางฝั่ง offer นะครับ ถ้าเราดูจาก high ของวันนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ แล้วก็ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม นะครับ ซึ่งก็เป็น ราคาปัจจุบันนี้นะครับ ก็ราคามันก็จะเหวี่ยงๆอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ถามว่าเข้าเก็งกำไรได้หรือเปล่า เราเข้าไปดูใน กราฟของเรานะครับ เราจะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่รีบไม่ร้อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง นะครับ ในการลงทุนในการเสี่ยงนั้นเราก็ต้องไม่รีบไม่ละไม่ไม่ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราขยับมันก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ อย่างดูกันตอนนี้นะครับ เราก็ ใช้เครื่องมือก็คือตัว Bollinger Band ช่วยพยากรณ์นะครับ เราก็ดูแนวโน้มของราคานะครับ อีกตัวที่เราจะใส่เข้าไปก็น่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็น่าจะเป็น ตัวที่บ่งบอกได้ดีนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ตรงไหนแล้วครับ ไม่ออกไม่ออกขึ้นมานะครับ ไม่ขึ้นมาก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตัวที่ใส่เข้าไปล่าสุดน่าจะเป็น ตัวตัวนี้นะฮะ ตัวเขาเรียกอะไรนะครับ moving average นะครับ เราก็เอาออกนะครับ ตัวที่สำคัญก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดูจังหวะของการ วิ่งของ เอ็ม เอ ซี ดี นี่ให้ดีนะครับ ว่าเขาอยู่เหนือ สัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคงเป็นจังหวะที่มีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปเรื่อยนะครับสำหรับ AQUA นะครับ AQUA ก็อย่างตอนนี้ก็มีการย่อตัวหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เขาขึ้นไปสูงสุดนะครับ ทีนี้ก็จะย่อตัวลงมาแต่ถ้ายังยืนยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะมีโอกาส sideway ขึ้นไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ทีนี้เราก็กลับไปดูนะครับ favorite ของเรานะครับ หุ้นพวกนี้ก็คือว่าเรา ชื่นชอบตัวไหนเราก็เอานำมาใส่นะครับ เราก็เข้าไปแก้ไขตรง edit นะครับ edit แล้วก็ไป add ชื่อหุ้นที่เราต้องการนะครับ เราก็ ก็จะเข้ามานะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างในการใช้งานนะครับ favorite นะครับ เพื่อง่ายในการที่จะ ดูหุ้นที่เราสนใจนะครับ ถัดมานะครับอีกตัว BROOK นะครับยังเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ อันนี้เราก็จะเรียงตามพยัญชนะนะครับ เราไม่เรียงตามราคานะครับ แต่มันก็ยังคงน้อยกว่า หนึ่ง บาทนะครับ ดู BROOK ขณะนี้นะครับ ราคาก็มีการขายมาที่ราคา ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ก็ยังให้เสมอตัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจาก bid offer ก็จะเห็นว่าเขามีการตั้ง bid ไว้รองรับนะครับ ฝั่ง bid นี่คือ เจ็ด ล้านบาท ก็คือถ้าเกิดคุณเทขายมาทาง ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่สี่เจ็ด นะครับ รับไม่อั้นนะครับ ตั้งตั้งรอรับไว้ที่ เจ็ด ล้านนะครับ ทางฝั่งเสนอขายก็มาทางนี้ก็จะมี สี่ ล้าน หก ล้าน สอง ล้านเป็น volume นะครับ โดยปกติราคาก็จะมาทางฝั่งเวียงมาทางที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราจะให้ดูให้เห็นว่าทำไมเราถึงต้องต้องนำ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 โปรแกรมแอปนี้เนี่ยมามาเสนอนะครับ เพราะว่า จะให้ดูการเก็งกำไร bid offer นะครับว่า ถ้าเราจะเล่นหุ้นตัวไหนมันจะขึ้นนะครับ มันจะต้องมี bid offer แบบนี้นะครับ คือมีฝั่ง bid นี้มากมายนะครับ ฝั่ง bid นี้เยอะเลยเพื่อรอซื้อนะครับ ส่วนฝั่งขายก็ต้อง เมื่อฝั่ง bid รอซื้อเยอะ ทางฝั่งขายถ้าเป็นเจ้านะครับ ก็จะตั้งบางเบาลงไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อล่อให้ทุกคนเข้ามาซื้อแล้วก็ ชักนำราคาขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเรามาเรียนรู้วิธีการที่เจ้า หรือว่านักทุนใหญ่ๆเขาเล่นกันนะครับเราก็มารอดูว่าตรงนี้แสดงว่านักทุนใหญ่ๆเข้าเล่นแล้วนะครับเพราะเขามีการตั้งราคาซื้อไว้เยอะแยะฝั่งทางขายก็ค่อยๆลดหลั่นลงไปแล้วยิ่งมีการกระพริบตรงไหนนะครับสังเกตดูถ้ามียิ่งกระพริบที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับก็หมายความว่าราคาก็ อาจจะค่อยๆมาค่อยๆทะลุขึ้นมานะครับคือ ศูนย์จุดสี่แปด ก็จะซื้อบางเบาลงไปแล้วก็ มาฝั่งที่ ศูนย์จุดสี่เก้า แล้วพอ ศูนย์จุดสี่แปด มาอยู่ฝั่งทางบิดนะครับราคาก็จะรีบ ทะยานเข้ามาหรือมาตั้งกั้น มาให้มันไหลมาทางฝั่งนี้นะครับเราก็ ประมาณนี้นะครับคือต้อง ต้องศึกษานะครับแล้วก็ต้องมั่นใจในการที่ราคาเข้าหรือราคาออกอันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างนะครับว่าถ้าเกิดว่าทางแอดมินนะครับสามารถที่จะมีกำไรหรือว่ามีอ่ามีมีมีทุนมากพอนะครับก็อยากจะมาเทรดสดๆให้ดูเลยนะครับว่าการเลือกหุ้นแต่ละตัวดูยังไงนะครับการดู bid กับ offer ดูยังไงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเป็น day trade ต้องเล่นยังไงจะเล่นเป็น week trade หรือ month trade นั้นต้องทำยังไงนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ดูให้เฉยก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านก็ ใช้ความ สบายๆนะครับ relax relax อย่าไปคิดมากนะครับท่านก็เข้ามาดูแล้วก็อ่านเกมแล้วก็ลองดูตรงไหนที่แอดมินให้ความรู้หรือว่าให้ทักษะกับท่านท่านก็เก็บนำไปใช้ได้นะครับส่วนถ้า ยังไงท่านก็วางเอาไว้สิ่งที่ไม่ดีท่านก็อย่าเก็บไปใช้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวจุดกรณีศึกษาให้ท่านได้รับทราบกันนะครับถัดมาอีกตัวนะครับ GTB นะครับตัวนี้จริงๆก็เป็นหุ้น เขาเรียกนะอยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ก็ราคาก็ ถ้าดูจากตัวนี้คือมัน มันสามารถพุ่งขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ราคาก็มี volume เล็กน้อยนะครับก็อันนี้ก็นำมานำเสนอให้ท่านพิจารณาดูนะครับว่าหุ้นที่เกือบจะถึงหนึ่งบาทอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นี่อาจจะมีโอกาสหรือเปล่าถ้าเกิดเรามองอย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่าฝั่ง offer นั้นก็ เสนอขายไว้ที่ หนึ่งแสน ตาม volume นะครับมี แปดหมื่น หกหมื่น เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะบวกทะลุขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าบางท่านมีเงินที่จะซื้อ volume หนึ่งแสน ได้ก็ถ้าเกิดซื้อปุ๊บมันก็ทะลุขึ้นมาก็ทะลุมันทะลุขึ้นไปง่ายนะครับก็เหมือนกับดูว่า จากจังหวะที่การตั้งราคาแบบนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดมีเงินสักอย่างก็มาซื้อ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 ราคาก็พุ่งพุ่งขึ้นไปแล้วก็เทขายได้อันนี้ก็อย่าทำนะครับหมายว่า ถ้าเกิดทำได้ก็อย่าทำนะครับก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับในการเก็งกำไรนะครับ ดูจากฝั่งบิดจะบางเบาเล็กๆน้อยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ย้อนกลับลงมาที่ตรงราคา volume หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ได้นะครับที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เราดูก็เราก็ดูไว้ตัวนี้เราก็อาจจะไปตั้งสมมติว่าเรามาเห็นจังหวะนี้เราก็ขอตั้งที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดสอง ซื้อเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่ม จุดของฝั่งของตัว bid นะครับ ก็ดูแนวโน้มเขาก็จะค่อยๆขายย้อนกลับมานะครับ ตัวนี้ก็บางเบากว่าก็ราคาก็จะค่อยๆมาทางฝั่ง offer ให้ฝั่ง bid นี้นะครับ เพราะนั้นราคาก็ ตอนนี้บวกขึ้นไปอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่ำมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก เราจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเขาซื้อไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตัวถัดมานะครับสำหรับ จี จี ที บี นะครับ ตัวนี้อีกตัวนะครับ จี เจ GJS นะครับ ตัวนี้ก็ น่าสนใจนะเข้าเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรระยะสั้นๆ เราใช้ต้นทุนไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ดู volume นะครับ ก็จะเห็นว่าฝั่ง bid นี้นะครับ ตั้งรอรับไว้เต็มที่เลยครับ ถ้าเกิดคุณ ขายมาทางฝั่ง bid นะครับ ก็รอรับอยู่ที่ สิบสี่ ล้านนะครับ ถ้าเกิดจะขายมาทางฝั่ง offer เสนอซื้อทางฝั่ง offer ก็มีเสนอซื้ออยู่ สิบ ล้าน สิบ ล้าน สิบสอง ล้าน สิบเอ็ด ล้านนะครับ ก็รอถ้าเกิดท่านอยากจะได้กำไรก็ซื้อมาทางฝั่ง offer นะครับ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะไหลไหลไหล สังเกตนิดนึงนะครับ ฝั่งไหนน้อยราคาจะไปทางฝั่งนั้น เช่นตรงนี้ สอง ล้านจะไม่มานะครับ ตรงนี้ หนึ่ง ล้านโอกาสที่จะมานั้นมีนะครับ แต่ว่าต้อง ฝ่าด่านฝ่าแดนด่านอรหันต์ volume นี้ให้ที่เยอะๆนี้สามารถจะพุ่งทะลุ ผ่าน volume ขึ้นมาได้นะครับ วันนี้ราคาสูงสุดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ceiling อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สอง ซึ่งราคาโชว์ตรงนี้ยังไม่เห็น ceiling นะครับ เพราะฉะนั้นราคา average นะครับก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ ก็คือราคาโดยทั่วไปก็อยู่ที่ฝั่ง bid ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าท่านจะซื้อนะครับ อย่าซื้อต่ำกว่า average นะครับ ราคา average ให้เป็นราคามาตรฐานนะครับ คือถ้าเกิดเปิดมาดูหุ้นตัวนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะซื้อก็ควรจะดูที่ราคา average นะครับ ก็จะเห็นว่าราคา average นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม เพราะฉะนั้นแต่ราคาที่เขาเปิดขึ้นมาของของวันของครั้งที่สองนี่คือ ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ ก็คือเขาเปิดมาทางฝั่งทางนี้แล้วก็ขายกลับมาฝั่งทางนี้ จะเห็นว่าจังหวะของเขาก็เปิดขึ้นมา ศูนย์จุดสามสี่ แล้วก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสามสี่ บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้ก็จะค่อยๆบวกมาฝั่งนี้วันพรุ่งนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นวันพรุ่งนี้ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ ถึง ศูนย์จุดสามห้า มันจะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ก่อนที่เข้าทำกำไรนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ G GEL นะครับ GEL เป็นลักษณะใดนะครับ ก็ดู ตอนนี้ก็คือราคานั้นลดน้อยที่สุดต่ำที่สุดก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ เพราะว่า ราคา bid นั้นก็เสนอขาย เสนอเสนอเสนอขายก็อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ ส่วน offer นะครับ offer นี่เป็นเสนอขายจริงๆนะครับ จริงๆเสนอซื้อนั่นอยู่ฝั่งซ้ายมือ เสนอขายอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่ง offer นี่ก็อยู่ที่เสนอขายมา สิบสอง ล้าน สิบแปด ล้าน ยี่สิบ ล้าน และ สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ สาม ล้าน ก็ลดหลั่งกันไป แต่ว่าประเด็นก็คือเขายังคงมีมูลค่ามากกว่าฝั่งทางด้าน bid นะครับ bid นี่ก็มีเยอะที่สุดก็คือ ยี่สิบสี่ volume นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วราคาที่เยอะแยะมี volume เยอะแยะหนาแน่นนี้อยู่ฝั่ง offer นะครับ แต่ว่าราคาจะไม่กดต่ำลงไปกว่าทางฝั่ง bid ตรงราคา ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาต่ำสุดของวันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง แล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มาดูที่ average นะครับ ราคาเฉลี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราสามารถซื้อที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ได้ก็ยังถือว่าพอจะทำกำไรได้นะครับ ในวันถัดไปก็จะมีโอกาสที่ราคาก็จะบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สอง ไอ้ ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสองสาม นะครับ สูงสุดของวันนะครับ ราคาก็จะค่อยๆไปดังนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าราคาที่ คือตอนนี้เขาก็ทยอยขายไอ้ขายมาร้อยเดียวนี่ก็คือ คือกลัวราคาจะขึ้นไปสูงเกินไปนะครับ ที่ขายร้อยเดียวนี่นะครับ กลัวราคาจะขึ้นไปสูงเกินไป เห็นไหมครับว่าตอนนี้เขาเหมาไปหมดแล้วนะครับ ฝั่ง ศูนย์จุดสองสองหนึ่ง นี่ก็คือเหมาเหมาเหมาไปนะครับ ดังนั้นราคาก็เอ็นเอียงมาทางฝั่ง ทาง ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอดูตรงนี้ว่าราคาจะลงต่ำที่ สองจุดสองศูนย์ หรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็เป็นแนวโน้มนะครับของตัว G จี อี เอส นะครับ ให้ ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ เห็นไหมครับราคาเขา ขายที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้เราจะดูง่ายหน่อยนะครับ จะดูง่ายในการที่จะดูว่า bid กับ offer เป็นยังไงนะครับ ราคาตรงไหนเป็นราคา ceiling ที่สูงสุดของวันนะครับ ที่พอจะพุ่งทะลุขึ้นไปได้ จริงๆ ตัวนี้ก็อยู่ไม่ห่างไกลจาก ceiling เท่าไหร่นะครับ พร้อมที่จะกระโดดหรือว่าทะยานทะยานนะครับ พุ่งทะลุ volume ขึ้นไปได้ง่ายๆนะครับสำหรับ GEL นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าตัวนี้หนึ่งโดน cash balance ลำดับที่หนึ่งนะครับ ตัว TRS นะครับ ตัวผู้รับเหมาตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่านะครับเล็กยังไงก็ ตัวนี้คือมีแม้ว่าจะให้ใช้ให้ใช้ cash balance เท่านั้นนะครับ แต่ว่า ดูจากหุ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาตั้งรอรับเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณขายทางฝั่งนี้ทางฝั่ง bid มานี่ก็รอซื้อนะครับที่ สิบเก้า ล้านอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองหก นะครับ ประเด็นคือฝั่งทางด้าน offer นี้ก็รอขายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขายแบบไม่มั่นใจ ก็ตั้งหลอกล่อให้มี volume มาทางฝั่งนี้นะครับ เยอะๆหน่อยนะครับ ก็คือมี volume มาทางขายนะครับ ตัวนี้ก็คือมีการพุ่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มีการพุ่งขึ้นไปเลย สามสิบ ศูนย์จุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame week จากไอ้ time frame time frame time frame day จาก กราฟกันนะครับ จะเห็นว่า time frame day เนี่ยก็มีการพุ่งขึ้นไป สอง รอบนะครับ พุ่งรอบแรกก็พุ่งอีกรอบหนึ่งก็ย่อตัวลงมาก่อนจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาตอนนี้ก็คือย่อตัวลงมา เมื่อมี new เมื่อมี new low มันก็จะมี new low นะครับ แต่ว่า จากตอนนี้ก็คือว่ายังไม่มี new low หมายว่าราคาต่ำที่สุดก็อยู่แต่ที่ต่ำที่สุด สอง ตัวนี้ถ้าต่ำพร้อมกันนะครับ จะเป็นจุด start อาจจะเป็นจุด turnaround หรือ rebound คือจังหวะถัดไปก็คือตัวนี้เท่ากัน ตัวนี้เท่ากัน จังหวะถัดไปมันจะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไป จุดสูงสุดของตัวนี้น่าจะอยู่ที่ราคา คือจะพุ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาสูงสุดเขาก็จะมาที่ประมาณ ศูนย์จุดสามแปดสามเก้า นะครับ ในจังหวะถัดมานะครับ ถ้า สอง ตัวนี้เป็นจังหวะ สาม ตัวนี้จังหวะเท่ากันคือมีมีมีแนวแนวโน้มต่ำสามจุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม มันก็จะมีโอกาสที่สวิงขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามแปดสามเก้า นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่าน ที่รอจังหวะนี้อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะนี้ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็น cash balance นะครับ ก็คือให้ใช้เงินสด ก็ยังคงมีโอกาส ตรงนี้ก็เป็นการพุ่งแบบนี้ก็คือทั้งทั้งที่ให้ใช้เงินสดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่า ดูจากต้นทุนแล้วก็จะมีเงินสดอยู่แถวๆต้นทุนอยู่บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุนอยู่บริเวณ สองเจ็ดสองแปด ไอ้สองสองหก นะครับ ราคาถัดไปที่จะทำกำไรบีบขึ้นไปสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามสามหก สามเจ็ด สามแปด ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะทำกำไรให้กับตนเองนะครับ เราก็ดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ดีนะครับ ตอนนี้คือราคายังคงลงมาได้ต่อนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ เอ็ม เอ ซี ดี โค้งกลับขึ้นไปอยู่บนเส้นสัญญาณนะครับ ก็จะทำให้เห็นว่าราคานี้พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ แม้ว่าตัวนี้จะติด cash balance มีมีมีเจ้าหรือมีนักทุนที่ให้ความสนใจให้ความสำคัญ แล้วก็มี power นะครับด้วยในการผลักดันราคาขึ้นไป เพราะนั้นรออีกไม่นานนะครับ ราคาตัวนี้ก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดู time frame week เราจะเป็นยังไง time frame week ก็บอกว่าราคานั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะพุ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้ จังหวะ sideway down ลงมาถึงจุดต่ำสุด เราก็ดูจากตรง week ล่าสุดก็บอกว่าเป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายว่าใน week ถัดไปราคาจะเปิดกระโดดขึ้นไป เพราะฉะนั้น week นี้เราก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ เพราะว่าใน week ถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเราก็ดูใน week ถัดไปราคาจะพุ่งขึ้น แน่นอนว่าถ้าเราซื้อที่ต่ำใน week นี้ใน week ถัดไปเราก็ได้กำไรก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ time frame time frame day ปกตินะครับ ก็ดูนะครับว่าเส้นเส้นทางของเขาก็คือว่าถ้าเขามีรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ มีมีไส้เทียน มีไส้เทียนหนาๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนี้นะครับ หมายความว่าโอกาสในวันถัดไปอาจจะมีโอกาส sideway sideway ไปด้านข้างถึง sideway up นะครับ ราคาเปิดเปิดมากกว่าเดิมนะครับ ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ คือดูจากตรงนี้นะครับ ก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ในในจังหวะถัดมานะครับ เราก็ดูกันประมาณนี้แล้วก็มีความหวังแบบนั้นนะครับ แม้ว่า อาจจะเป็น cash balance นะครับสำหรับตัว TRC อีกตัวตัวสุดท้ายนะครับที่เรามุ่งหวังแล้วก็มีความหวังกันนะครับ ก็เลยมาขออนุญาตเรียนให้ท่านทราบนะครับถึงข้อมูลนะครับ ว่าตัวนี้ตัว UPA นั้นก็ เป็นตัว mining นะครับ ถ้าเกิดราคาของราคาเงินเหรียญของ coin นะครับมีราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็จะค่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะดูที่ volume นะครับว่า volume โดยส่วนใหญ่มีมีทาง bid นั้นเยอะหนาแน่นนะครับ มีมี หกสิบห้า ล้าน เจ็ดสิบ ล้าน หก ห้าสิบหก ล้าน สี่สิบ ล้านนี่ก็หมายว่าถ้าเกิด คุณไหลมาทางนี้ก็รับซื้อไม่อั้นนะครับ โดยปกติก็คือเขาจะไหลมาทางฝั่งที่น้อยกว่าครับ เพราะฉะนั้นฝั่งที่น้อยกว่าก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้าน ยี่สิบเก้า ล้าน สิบแปด ล้าน ยี่สิบห้า ล้านนี่ก็คือว่ามีโอกาสที่จะไหลมาทางนี้นะครับ เราก็เคยพุ่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับไปดูที่ time frame ของเขานะครับ ว่าเขาเคย ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ เขาเคยขยับตัวขึ้นมานะครับ มีการสวิงตัวเองขึ้นมา ตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่า MACD นี่ก็ค่อยๆทะยานขึ้นมาที่เส้นสัญญาณนะครับ แล้วตอนนี้คือสำคัญคือก็อยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เราก็เป็นสัญญาณของการไส้เทียนนะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่ากำลังจะตัดสินใจที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปประมาณนี้นะครับ เราก็คิดในทางที่ดีเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นทำนองนี้นะครับ แล้วก็ดูการบีบตัวเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับสองตัวด้านบนด้านล่าง แล้วก็ตรงกลางเข้ามาอยู่ต่ำกว่าราคา หมายความว่าราคาก็จะมีโอกาสสวิงกลับขึ้นไป แล้วตัวตัว Bollinger Band ก็ขยายขึ้นไปตาม ก็จะเป็นแนวโน้มทำนองนี้เสียมากกว่า ประเด็นก็คือเป็นประมาณนี้ก็อยากให้เรียนให้ท่านทราบเอาไว้นะครับว่า โอกาสต่างๆ ก็ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับว่าน่าจะเป็นทำนองนี้นะครับ เราก็คือประมาณเก็งกำไรได้นะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของการเก็งกำไร คือตัวนี้ถ้าถ้าถ้าซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็มาที่ ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ ก็ขอให้เขาค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานซืนเจราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสองสอง นะครับ แล้วเมื่อวานก็มาที่ ศูนย์จุดสองสาม แล้ววันนี้ก็มาที่ ศูนย์จุดสองสี่ ราคามันจะค่อยๆขยับขยับขยับขึ้นมานะครับ ทุกท่านก็ ให้วางใจได้เลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มีการรักษายอดนะครับ มีการรักษายอดสูงสุดของของราคา ถ้าเกิดซื้อทีละร้อยขึ้นมา มันก็จะเป็นคล้ายๆ เอ ไอ ที่กระทุ้งขึ้นมานะครับ มีการบีบบังคับหรือว่าควบรวมกับ เอ ไอ นะครับ ให้บวกราคาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ บวกทีละร้อยบวกทีละร้อยขึ้นมา ค่อยๆซื้อนะครับ เพื่อสร้างเขาเก็บค่อยๆเก็บเก็บเก็บพลังนะครับ แทนที่จะซื้อทีละหมื่นทีละล้าน ซื้อทีละล้านทีละล้านเข้ามานี่ หลายคนก็จะมันก็จะกระโตกกระตากแต่ถ้าเกิดซื้อทีละร้อยซื้อทีละสองร้อยซื้อทีละ ร้อย ซื้อทีละสองร้อย สิบนาทีเป็นสิบครั้งอะไรพวกนี้นะครับ มันจะค่อยๆสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นความผิดปกติจากตรงนี้นะครับ เราก็จะค่อยๆเก็บสะสมเอาไว้แล้วก็รอดูว่าเขาจะดีดต้นทุนไปที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของการ เก็บนั้นก็สวยงามนะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะดีดกลับราคาขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด หรือ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็รอลุ้นกันไปอย่างใจเย็นๆนะครับ ท่านที่ ลงทุนในหุ้นต่ำบาทนะครับ คือกำไรนี้มันไม่ไม่ไม่ใช่จะวันสองวันนะครับ หุ้นพวกนี้ท่านต้องเก็งกำไรและดูอนาคตให้เป็นนะครับ เราก็จะค่อยๆได้เงินทุนหรือได้กำไรจากการลงทุนในแบบนี้นะครับ แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ท่านต้องใช้สติแล้วก็สมาธิดีๆนะครับในการรับชม เราไม่แนะนำให้ท่าน ซื้อตามหรือไม่แนะนำให้ท่านลงทุนตามในตัวหนึ่งตัวใดที่เรานำมาให้ท่านดูในนี้นะครับ อยากให้ท่านใช้สติคิดเยอะๆนะครับ ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่ท่านจะลงทุนนะครับ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ขอให้ท่านเสี่ยงได้กระตังเยอะๆนะครับ ฝากช anel นี้เอาไว้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน แล้วมาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.